สวัสดีเพื่อนชาวเกม Genshin Impact ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และก็ในคลิปนี้เราจะมาไกด์เปิดใครดีตัวละคร patch หน้าจันทราที่ 2 เนาะบอกเลยว่ามาตึงมากฮะ มาเป็นตัวละครใหม่อย่างตัวของ Nefer ตัวละคร rerun เป็น Furina Arlecchino แล้วก็ตัวของ Zhongli ฮะ บอกแล้วว่า 4 ตัวกาชา 4 ตัวละคร patch นี้ คือมาตึงมาก แล้วก็น่าสนใจมากทั้ง 4 ตัวละครเลย เพราะฉะนั้นฮะในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาไกด์มาคุยกันฮะ จุดเด่นความสามารถ gameplay ด้านการใช้งานหรือว่าการจัดทีมของแต่ละตัวละครเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง เราจะเลือกเปิดฮะตัวละครตัวไหนดี ตัวละครตัวไหนเหมาะกับ ID เรามากที่สุดเนาะเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาไกด์มาคุยกันฮะ เช่นเคยเลยก่อนมาชมกันก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมกันเลยฮะ สำหรับในส่วนตัวละครแรกเลย ผมพามาดูที่ตัวละครใหม่ ประจำ patch จันทราที่ 2 เนาะก็คือตัวของ Nefer ฮะ Nefer เนี่ยจะมาเป็นตัวละครธาตุไม้ใช้สื่อเวท แล้วก็ตำแหน่งเนี่ยเป็นตัวละคร DPS หรือว่าตัวละคร damage หลัก เน้นยืนสนาม แล้วก็ทำ combo ทำ damage เนี่ยเป็นงอกเงยจันทราเป็นหลักด้วย แล้วก็ damage งอกเงยจันทราเนี่ยของตัว Nefer มันจะรัวมากเยอะมากแล้วก็ถี่มากด้วย ที่สำคัญ Nefer เนี่ยมี passive ฮะเหมือนกันเลยกับตัวของ Lauma เจ๊กวางเนาะก็คือแค่เนี่ยใส่ตัวละคร Nefer เข้าไปในทีมฮะทุกคนในทีมจะสามารถทำ combo เป็นงอกเงยจันทราได้ แล้วก็มี buff ให้ด้วยฮะทีนี้ถัดมาผมพามาดูกันที่ skill mechanic ของตัว Nefer เอาคร่าวๆแล้วกันฮะ Nefer เนี่ยจะมีการใช้การชาร์จโจมตีแบบพิเศษฮะในการทำ damage หรือว่าในการเล่นเป็นหลักเลยก็ว่าได้ โดยการเราได้กดใช้งาน skill ธาตุฮะพอเรากดใช้งาน skill ธาตุเรียบร้อยแล้ว เราได้เข้าสู่สถานะแบบพิเศษฮะ และถ้าเกิดว่าเรามีตัวของหยาดพฤกษาอยู่ ก็คือตัวของพระจันทร์เสี้ยวที่เก็บได้ 3 อัน stack ข้างตัวละครเราฮะ ถ้าเกิดว่าเรามีอยู่อย่างน้อยฮะ1อันขึ้นไปเนี่ย Nefer จะสามารถใช้การชาร์จโจมตีแบบพิเศษได้ แล้วก็ไม่เสียพลังกายด้วยนะฮะ ซึ่งการชาร์จโจมตีแบบพิเศษเนี่ยคือมันดีมาก มันจะเป็นการแยกร่างเงามาโจมตีใส่ตัวศัตรูแล้วก็ทำ damage ฮะเป็นงอกเงยจันทรา3 ครั้งต่อการชาร์จโจมตี 1 ครั้งด้วย เท่ากับว่าเราสามารถสแปมชาร์จโจมตีชาร์จโจมตีแบบพิเศษเนี่ยได้รัวมาก แล้วมันจะขึ้นฮะเป็น damage งอกเงยจันทราแบบรัวๆเลย อันนี้เรียกได้ว่าเป็น damage หลักหรือว่า mechanic หลักฮะของตัว Nefer ก็ว่าได้ ถัดไปในส่วนของท่าไม้ตายเนี่ยอันนี้ไม่มีอะไรฮะ จะเป็นการ burst ทำแรงๆเป็น damage ธาตุไม้ ตัวคูณเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะด้วย แล้วก็สามารถเพิ่ม damage ได้จากการเก็บ stack ของตัวพรสวรรค์เนาะ ulti ก็จะแรงมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ถัดมาผมพามาที่พรสวรรค์สำคัญเลยฮะ อันนี้ไฮไลท์เลย ถ้าเกิดว่าเราจัดทีมเป็น combo จรัสแสงของตัวน็อตคายแล้วนะฮะ แล้วก็ Nefer เนี่ยทำการกดใช้งาน skill ธาตุเนาะ มันจะมีการเปลี่ยนมะเฟืองทั้งหมดเลยฮะ ให้กลายเป็นตัวของเมล็ดฮะ ซึ่งเมล็ดตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ระเบิดเองด้วย แล้วก็ทำ combo ฮะเบงบาหรือว่า Hyper Bloom ไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้การชาร์จโจมตีที่เป็น mechanic หลักเนี่ย มันจะมีการดูดตัวของเมล็ดทั้งหมดฮะ มาที่ตัวเราแล้วก็เป็น buff ฮะ1ชิ้นต่อ1อัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีการเพิ่ม damage ของตัวชาร์จโจมตีแบบพิเศษด้วยทำให้เราสามารถชาร์จโจมตีแบบพิเศษเนี่ยได้แรงมากยิ่งขึ้นเนาะ และก็จะมี buff ด้วยฮะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเก็บครบ 3 อันแล้ว เราจะได้ EM อีก 100 หน่วยด้วยเรียกว่าค่อนข้างดีนะฮะ แล้วแค่นี้ยังไม่หมดฮะ อีกหนึ่งพรสวรรค์อันนี้ก็ดีเหมือนกัน เมื่อตัวของ Nefer อยู่ในสถานะ skill ธาตุเนาะ มันจะมีการฟื้นฟูฮะหยาดปรึกษาได้อย่างต่อเนื่องด้วย โดยอัตราการฟื้นฟูเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 50%จากการทำค่า EM ฮะ เท่ากับว่าเราทำ EM สัก 1,000 เราก็ได้เต็มแล้ว เล่นจริงเนี่ยเราจะมีการฟื้นฟูหยาดปรึกษาได้อย่างต่อเนื่อง มี buff ชาร์จโจมตีได้แรงมากยิ่งขึ้นด้วย เท่ากับว่าเราจะสแปมฮะชาร์จโจมตีแบบพิเศษรัวๆอะไรประมาณนี้เนาะเวลาเล่นจริงนะฮะ แล้วก็ในส่วนพรสวรรค์ที่เหลือนะฮะเป็นเรื่องของการส่งออกสำรวจแล้วส่งออกสำรวจฮะได้ของรางวัลเพิ่มขึ้น แล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยไฮไลท์เลยฮะ Nefer เนี่ยสามารถสืบข่าวกรองจาก NPC บางตัวละครได้ ก็คือเป็น mechanic ที่ไว้เล่นใน map เมือง Nod-Krai นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นทางด้าน gameplay และการจัดทีมเอาไปใช้งานจริงเนี่ยเราจะเล่นเน้นเป็นธาตุไม้กับธาตุน้ำเป็นหลักเลยฮะ คือเราเนี่ยจะไม่ทำ combo bloom Hyper Bloom หรือว่าเบ่งบานฮะ เราเอามะเฟืองเนี่ยให้กลายเป็นเมล็ด stack ให้กับ Nefer แล้ว Nefer ก็เน้นสแปมฮะชาร์จโจมตีแบบพิเศษรัวๆรัวๆอะไรประมาณนี้หลักๆ คนเดียวเลย เพราะฉะนั้นการจัดทีมเนี่ยเราจะเน้นเป็นไม้กับน้ำฮะธาตุไม้ก็ใครที่มี Lauma ถือว่าเหมาะมากใส่ Lauma ใส่นาฮิดะเอาไป buff อะไรประมาณนี้ ส่วนตัวละครธาตุน้ำนะฮะจะใช้ไอโนะโคโคมิเยราหรือว่านายน้อยเนี่ยผมก็มองว่าสามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยฮะทางการจัดทีมหรือว่าเอาไปใช้งานจริงเนี่ยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ฮะสุดท้ายนี้นะฮะถ้าเกิดถามว่าตัวของ Nefer น่าเปิดมากน้อยแค่ไหน ส่วนตัวผมมองว่าใครกำลังมองหาตัวละคร damage หลัก DPS ยืนสนามธาตุไม้ และก็เป็น combo จันทา combo mechanic ใหม่เนี่ย Nefer ถือว่าค่อนข้างเหมาะฮะเพราะว่าทำ combo งอกเงยจันทราเนี่ยได้บ่อยแล้วก็ได้ถี่มาก ที่สำคัญฮะช่วงนี้มันก็เป็น meta จันทราเนาะพวก End Game Monster เนี่ยมันก็มักจะใช้ mechanic จันทราพวก DPS gen ใหม่เนี่ยก็จะค่อนข้างเล่นง่าย แล้วก็ได้เปรียบด้วย ยิ่งใครฮะมีตัวละคร Lauma หรือว่าเจ๊กวางอยู่แล้วเนี่ยยิ่งค่อนข้างเชียร์เลย เพราะเราจะกลายเป็นทีมพรีเมียม ทีมเราจะโหด damage จะล้นแล้วก็เยอะมากๆสำหรับตัวของ Nefer เนาะผมก็มองว่าใครขาดตัวละคร DPS อยู่ หาตัวละคร DPS gen ใหม่เนี่ย Nefer ถือว่าค่อนข้างแนะนำฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีตัวละคร damage หลักเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว เรามีตัวละคร DPS มีทีมครบ แล้วก็มี mechanic จันทราที่เป็นอันใหม่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวของ Nefer ฮะ เราไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ เราสามารถข้ามไปเล่นตี้อื่น หรือว่าไปรอตัวละครอื่นๆในอนาคตเนี่ยสามารถทำได้เช่นเดียวกันฮะ หรือแม้กระทั่งใครที่มี Lauma อยู่แล้ว แล้วไม่ได้อวยตัวของ Nefer เป็นพิเศษฮะ เราก็สามารถเล่นแค่เจ๊กวาง Lauma แค่ตัวเดียวเนี่ย เล่นเป็นมะเฟืองต่างๆ ผมก็มองว่ามันเพียงพอกับการใช้งานแล้วเหมือนกันฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเปิด Nefer หรือเปล่าให้ดูตาม ID เนาะ ถ้าเกิดว่า ID เราขาดตัวละคร damage จริงๆ DPS ธาตุมาเนี่ยเรายังไม่มีเลย แล้วก็พวก gen ใหม่เนี่ยยังไม่ค่อยมีเลย Nefer ฮะผมมองว่าค่อนข้างเชียร์ค่อนข้างแนะนำเหมือนกัน ส่วนใครที่มี DPS ฮะเยอะอยู่แล้ว เพียงพออยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถเลือกจะข้ามไปหาข้ออื่นๆได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาที่ตัวละคร rerun มาพร้อมกันเลยกับตัวของ Nefer เนาะก็คือตัวของน้อง Furina ฮะ Furina เนี่ยมาเป็นตัวละคร sup DPS สามารถ buff ได้ และบอกว่าภาพรวมเนี่ยของ Furina ค่อนข้างครบเครื่องมาก มี heal มี damage แปะน้ำได้ นอกสนามได้ แล้วก็ ulti เนี่ยมี buff ให้ทั้งปาร์ตี้ด้วย ผมบอกเลยว่าตัวของ Furina เนี่ยถ้าใครยังไม่มีสักหนึ่งตัวฮะควรมีติด ID ไว้มากๆ ไม่เสียหายแน่นอนเนาะสักหนึ่งตัวนะฮะทีนี้ผมพามาดูที่ mechanic แล้วก็ gameplay คร่าวๆของ Furina แล้วกันเนาะ Furina เนี่ยจะใช้ skill ธาตุเป็นหลักนะฮะในการเล่น โดย skill ธาตุเนี่ยจะมีอยู่ที่ 2 โหมด โหมดแรกเลยก็คือโหมด heal ซึ่งโหมด heal เนี่ยเรามักจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะเอาไว้ heal ตอนฉุกเฉินเท่านั้นฮะถัดไปอีกโหมดนึงเนี่ยจะเป็นโหมดที่ใช้ในการต่อสู้ ผมเรียกว่าโหมดซีฟู้ดฮะจะเป็นการอัญเชิญ summon 3 ตัวละครออกมา ซึ่ง summon เนี่ยจะโจมตีแบบอัตโนมัติฮะ ก็คือ monster เนี่ยจะแว้นเท่าไรจะบินอยู่ข้างบนนู่นนั่นเนี่ย ตัวของซีฟู้ดสามารถล็อกเป้าโจมตีได้อัตโนมัติ โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำอะไรฮะสลับตัวออกไปเล่นตัวอื่นได้สบายๆเลย แล้วก็ซีฟู้ดเนี่ยมีการโจมตีแล้วก็แปะน้ำไปเรื่อย damage ถือว่าค่อนข้างดีพอสมควรนะฮะถัดไปถ้าไม่ตายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ buff แล้ว buff ทั้งปาร์ตี้แล้วก็ buff ฮะเป็นโบนัสเสียหายทุกธาตุด้วยเรียกได้ว่าเยอะมาก แต่ว่าตัวของ Furina เนี่ยจะมีข้อควรระวังในการเล่นเล็กน้อยเหมือนกันฮะตัวของซีฟู้ดเนี่ยเวลามันโจมตี มันจะเป็นการกินเลือดทั้งปาร์ตี้ด้วย แล้วมันจะกินถึงครึ่งหลอดเลย แล้วก็ถ้าไม่ตายเนี่ยเราจะ buff ได้ต้องเป็นการเก็บ stack การลดเลือดหรือการเพิ่มขึ้นของเลือดฮะ เพราะฉะนั้น Furina เนี่ยจำเป็นต้องเล่นคู่กับตัวละคร heal ดีๆ สักหนึ่งตัวฮะ หาตัวละคร heal หมู่หาตัวละครที่ heal แรงๆสักหนึ่งตัวเนี่ยเข้าไปในทีม Furina ก็เล่นได้สบายๆแล้วนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นในส่วนด้านการจัดทีมหรือว่าการใช้งานจริงเนี่ยของตัว Furina คือมันเล่นง่ายมาก เราแค่กด E กด Q แล้วก็สลับตัวออกฮะ คือจบแล้ว เน้นใช้ skill ธาตุเน้น anti buff แล้วก็ไป set up เล่นทีมอื่นได้เลย เรื่องการจัดทีมก็ไปได้หมดนะฮะ เพราะ Furina เนี่ยเป็นตัวละครธาตุน้ำอยู่แล้วธาตุน้ำเนี่ยมัน combo ได้เยอะฮะระเหยก็ได้ทางด้านของแช่แข็งก็ได้ ชาร์จไฟฟ้าก็ได้ เล่นเป็น combo bloom ต่างๆก็ได้ หรือว่าเป็น mono น้ำก็สามารถเล่นได้ คือมันไปได้หลากหลายไปได้เยอะมากสำคัญอย่างเดียวเลยฮะ เราต้องพกตัวละคร heal ไปอย่างน้อยสักหนึ่งตัวฮะ ถ้าเกิดว่าเป็น heal หมู่ได้ก็ยิ่งดีเลยฮะ ให้เก็บ Fanfare เก็บ ulti ให้กับตัวของ Furina แล้วก็เก็บเลือดไว้ให้ซีฟู้ดเนี่ยมันตีได้แรงมากยิ่งขึ้น เท่านี้ก็คือสามารถเล่นได้หมดแล้ว แต่ก็จะมีตัวละคร gen ใหม่ฮะ อย่างเช่นพวก Nefer Lauma หรือว่าตัวของพี่ฟิตเนี่ย หรือว่าอินิฟ่าเองก็จะใช้ตัวของ Furina เนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่าโบนัสเสียหายเนี่ยมันไม่ได้มีผลกับ combo จันทาเนาะ แต่ว่าภาพรวมก็ถือว่าสามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะเพราะยังมองว่าใครกำลังมองหาตัวละครแปะน้ำ sup DPS ฮะสักหนึ่งตัวตัวของ Furina ถือว่าค่อนข้างคุ้ม และก็น่าเปิดเก็บไว้มากๆเนาะ สรุปภาพรวมเลยฮะกับตัวของ Furina ถ้าเกิดถามว่าปัจจุบันตอนนี้ยังคงน่าเปิดไหมฮะส่วนตัวมองว่ายังคงเป็นตัวละครที่น่าเปิดมากควรมีติด ID ไว้อย่างน้อยสักหนึ่งตัวฮะเพราะว่ามันใช้งานง่ายมันไปได้หลากหลายปาร์ตี้ถึงแม้ว่าพวก gen ใหม่ๆน็อตคลาเนี่ยอาจจะใช้งานไม่คุ้มฮะแต่ว่านอกเหนือจากนี้เนี่ยคือมันใช้งานได้หมดเลยมัน buff ได้หมดเลยฮะยิ่งใครเนี่ยจะหากลุ่มดาวเพิ่มเติมไป C2 C2 เนี่ยก็ยังคงแบกได้สบายๆอยู่ณตอนนี้ก็ถือว่าเชียร์มากฮะสำหรับ Furina มีอย่างน้อยสักหนึ่งตัวเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครพยายามจะเน้นฮะเป็นพวกน็อตคลายอยากหาตัวละคร sup แปะน้ำเนี่ยมา buff พวกน็อตคลายเป็นหลักเนี่ย combo จันทาเป็นหลักเนี่ย Furina อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อาจจะไปรอตัวของโคราบิน่ามีโอกาสจะเป็นธาตุน้ำเหมือนกันแล้วก็ buff เป็นจันทาเฉพาะอะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถข้ามไปก่อนได้เช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าส่วนตัวก็เชียร์ว่าควรมีติดไว้มากๆเนาะและก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพาที่ตัวละคร rerun ในตู้กาชาครึ่งหลังกันบ้างเนาะเริ่มดูกันที่ท่านพ่อ Arlecchino นะฮะจุดเด่นเลยของตัว Arlecchino เนี่ยจะมาเป็นตัวละครธาตุไฟแล้วก็เป็นตำแหน่งฮะตัวละคร main DPS damage หลักธาตุไฟ ที่มีการเล่นฮะเน้นไปที่การโจมตีปกติเป็นธาตุไฟรัวๆแล้วก็เล่นได้หลากหลาย combo นะเล่นเป็น mono ไฟก็ได้ระเหยละลายก็คือสามารถเล่นได้ทั้งหมดเลย overload ก็สามารถเล่นได้ฮะทีนี้เรามาดูที่ mechanic แล้วก็ gameplay ซึ่งผมบอกเลยว่า mechanic เนี่ยเข้าใจได้ง่ายมาก gameplay ก็เล่นค่อนข้างง่ายฮะคือเราเนี่ยจะใช้ skill ธาตุในการแปะ mark ใส่ตัวซูเนาะแล้วก็ทำการกดชาร์จโจมตีในการดูด mark เข้ามาที่ตัวเราฮะเราก็จะได้เป็นตัวของบ่วงพันธะชีวันเป็นหลอดสีแดงตรงหลอดเลือดของเราฮะยิ่งมีเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งโจมตีเป็นธาตุไฟได้แรงขึ้นเท่านั้นฮะและการโจมตีว่า gameplay เนี่ยเราจะเน้นไปที่การโจมตีปกติก็คือตีเป็นธาตุไฟรัวๆเลยอะไรประมาณนี้ซึ่งการผสมธาตุก็จะผสมธาตุจากการโจมตีปกติรัวๆประมาณนี้เป็นหลักนะแต่ว่าในการเล่น Arlecchino เนี่ยก็จะมีข้อควรระวังใหญ่ๆเลย1ข้อฮะ Arlecchino จะไม่สามารถรับ heal จากเพื่อนร่วมทีมได้เท่ากับว่าเราโดนโจมตีเราเลือดลดเนี่ยเราจะไม่มี heal เราจะ heal ไม่ได้ฮะเราจะ heal ได้จากการใช้งานท่าไม้ตายเนาะ ulti ของตัว Arlecchino เนี่ยจะสามารถ heal ได้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างแรงฮะแล้วก็จะเป็นการ reset skill ท่าด้วย gameplay ก็จะเป็นประมาณนี้ใช้ skill ท่าในการแปะ mark แล้วก็กดชาร์จโจมตีดูด mark มาเน้นโจมตีปกติรัวๆไปเรื่อยอะไรประมาณนี้ฮะพอเลือดลดเราต้องการ heal ก็กด ulti heal อะไรประมาณนี้ gameplay ก็เล่นง่ายเข้าใจไม่ยากเลยเนาะเพราะฉะนั้นฮะทางด้านการจัดทีมหรือว่าการใช้งานจริงเนี่ยเราจะใช้งานจริงได้หลากหลาย combo หลากหลายทีมฮะอย่างเช่นใครจะเล่นเป็นตัวของ Arlecchino mono ไฟไปเลยอันนี้ก็สามารถเล่นได้ฮะหรือว่าใครจะเล่นเป็น combo ผสมธาตุเป็น Arlecchino ระเหยหรือว่า Arlecchino เนี่ย combo ละลายอันนี้ก็แรงเหมือนกันเล่นคู่เซียรีก็ถือว่าเล่นได้สบายๆค่อนข้างโหดนะฮะก็จะมีความยากในการเล่นนิดนึงในเรื่องของการเลี้ยงเลือดเนาะเพราะว่าเรารับ heal จากเพื่อนไม่ได้ใครที่ใส่ตัวละครโล่เนี่ยก็จะค่อนข้างเล่นง่ายมากเพราะว่าเราจะไม่โดนโจมตีกระตุกด้วยขัดจังหวะด้วยเพราะนั้นใครอยากเล่นท่านพ่ออะไรช่วงง่ายๆเนี่ยก็ควรจะมีตัวละครโล่เอาไว้ก็จะเล่นได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นใครกำลังมองหาตัวละคร damage หลักธาตุไฟนะฮะตัวของ Arlecchino ก็คงติด meta แล้วก็เป็นตัวละครที่น่าเปิดอยู่ฮะเพียงแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยใครที่มีทีมครบทีมพรีเมียมเนี่ย damage ไฟจะค่อนข้างเชียร์เป็นตัวของมาบูวิก้ามากกว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสามารถเปิดทีมครบของมาบูวิก้าได้ผมเชียร์ว่าไปทาง damage ธาตุไฟเป็นตัวของเจมาเนี่ยจะค่อนข้างเหมาะและค่อนข้างแรงมากกว่าเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบ Arlecchino ณตอนนี้ก็ยังคงสามารถเล่นได้ยังติด meta อยู่นะฮะสรุปภาพรวมเลยตัวของ Arlecchino ถ้าเกิดถามว่าณตอนนี้ยังน่าเปิดอยู่ไหมฮะผมมองว่าใครกำลังมองหาตัวละคร damage หลักธาตุไฟสักหนึ่งตัวใน ID ที่เน้นการโจมตีปกติแล้วก็ได้หลาย combo แล้วก็เล่นง่ายไม่ได้ fix ตัวละครเข้ามาใส่ในทีมเนี่ย Arlecchino ก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่ติด meta อยู่ แล้วก็ยังน่าเปิดอยู่ฮะแต่ถ้าเกิดว่าใน ID ใครพอจะมีทีมแนทแลนให้กับตัวของมาวิก้าเนี่ยส่วนตัวค่อนข้างเชียร์ฮะเลือก damage หลักธาตุไฟเป็นตัวของมาวิก้ามากกว่าเนาะหรือถ้าเกิดว่า ID ใครเนี่ยไม่ได้โฟกัสว่าต้องเอาเป็นตัวละครธาตุไฟจริงจะเลือกเป็นตัวละคร gen ใหม่เนี่ยผมก็ค่อนข้างเชียร์มากกว่าฮะอย่างเช่นไปรอ Nefer เลยหรือว่าเปิดตัวของพรีฟินเนี่ยณปัจจุบันตอนนี้พอ mechanic ใหม่ gen ใหม่เนี่ยก็น่าจะได้ใช้กับ monster ใหม่ๆมากกว่าเนาะแต่ตัวของ Arlecchino เนี่ยใครอวยใครชอบใครอาจจะดันกลุ่มดาวเพิ่มณตอนนี้ก็ยังเล่นได้ยังติด meta อยู่นั่นเองนะฮะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพาที่ตัวละครสุดท้ายกันแล้วก็คือตัวของปู่ Zhongli ฮะจุดเด่นเลยของตัว Zhongli เนี่ยก็คือมาเป็นตัวละครเปิดโล่ฮะโล่จะเปิดหนามากโล่มีลดต้านทานด้วยแล้วก็ใช้งานง่าย up time ดีแล้วก็ไปได้ทุกปาร์ตี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการโล่เนาะโดย mechanic แล้วก็ gameplay ฮะมันง่ายมากไม่มีอะไรเลยฮะเราจะใช้งาน skill E ค้างในการเปิดโล่แล้วก็สลับตัวออกเท่านี้คือจบนะฮะถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้กับ monster เนี่ยมันก็จะมีการลดต้านทานทุกธาตุเลยฮะลงประมาณ 20% ก็คือใช้งานได้ง่ายมากแล้วก็โล่ Zhongli เนี่ยมันอยู่นานกว่าตัวของ cooldown เนาะเล่นจบ rotate เสร็จแล้วเนี่ยสลับมาที่ Zhongli กด E ค้างเปิดโล่อีกหนึ่งครั้งก็ถือว่าจบแล้วถ้าไม่ตายเนี่ยเราจะกดหรือว่าไม่กดก็ได้ถ้าเกิดว่าเราบิวไม่ดีถ้าไม่ตายก็สามารถเสริม damage ได้เป็น burst ก้อนเนาะแล้วก็จะมีการแช่แข็งศัตรูเป็นเวลา 4 วินาทีด้วยประมาณนี้แล้วก็สำคัญเลย Zhongli เนี่ยจะมี mechanic ในการเบรกโล่ธาตุหินได้ค่อนข้างดีฮะเวลาไปเจอบอสที่มีโล่ธาตุหินต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้การกด E ค้างใช้ ulti เนี่ยแป๊บเดียวก็สามารถทำลายโล่หินได้ง่ายๆเช่นเดียวกันเนาะนอกเหนือจากนี้คือไม่มีอะไรนะฮะทำเป็นตัวละครที่ลิงแล้วก็ใช้งานง่ายมากเพราะฉะนั้นการจัดทีมใช้งานจริงเนี่ยคือไปได้ทุกตี้ทุกทีมเลยฮะขอแค่เราเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยเราต้องการโล่เราสามารถยัด Zhongli เข้าไปเลยก็คือใช้งานได้ง่ายมากจะเป็นทีม combo ละเหยละลาย mono หินทีมธาตุลมต่างๆนานาทีม mono ธาตุอื่นๆเนี่ยสามารถใช้ Zhongli ได้ครบถ้วนทุกตี้ทุกทีมเลยแม้ว่าบางทีมเนี่ยมันอาจจะมีตัวละครที่ใส่แล้วแทน Zhongli เนี่ย buff ได้แรง buff ได้โหดกว่าแบบว่าเราอยากเล่นง่ายเล่นสบายเนี่ยก็สามารถเลือกใช้งานเป็นตัวของ Zhongli ได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าใครที่เป็นคนที่เล่นเกมไม่เก่งอยากจะเล่นง่ายๆเล่นสบายๆไม่ชอบโดนตีไม่ชอบการโดนตีขัดตัวกระตุกเนี่ยอาจจะยอมเบาลงหน่อยในบางตี้บางทีมใครมองหาตัวละครโล่หนาใช้งานง่าย Zhongli ผมมองว่า ก็สามารถมีไว้ใน ID สามารถติด ID ไว้ได้เช่นเดียวกันเนาะสรุปภาพเลยนะฮะสำหรับตัวของ Zhongli ถ้าเกิดถามว่าปัจจุบันนี้ยังน่าเปิดอยู่ไหมฮะผมมองว่าสำหรับใครที่ต้องการตัวโล่ปู่หรือว่า Zhongli เนี่ยค่อนข้างเชียร์และก็แนะนำมากๆคือมันทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นง่ายไม่ต้องหลบฮะใครที่หลบไม่เก่งหลบพลาดบ่อยๆเนี่ยการมี
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。
Zhongli ทำให้เราเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแม้ว่าในบางทีมเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะมากหรือว่า
恐竜とまた。
damage เรา drop ลงแต่เราเล่นง่ายขึ้นเล่นโอเคขึ้นผมก็มองว่า Zhongli ค่อนข้างแนะนำเหมือนกันฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่ได้มีปัญหาต้องใช้ตัวละครโล่ผมก็มองว่า Zhongli เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้งานก็ได้เพราะว่าตัวละครหลังๆเนี่ยมันมักจะมีตัวละครโล่ที่เป็น gen ใหม่ฮะ buff ได้ด้วยซับ damage ได้อีกอะไรประมาณนี้โผล่มาอยู่แล้วหรือว่าทีมหลังๆเนี่ยมักจะเล่นกับทีมพรีเมียมกันเองอย่างเช่นทีมสเกิร์ตทีมนิววิเลจทีมมาวิก้าทีมบี้ฟินรอมาหรือว่า Nefer เนี่ยหลังๆไหมเนี่ยเราไม่ได้มีตำแหน่งใส่ให้กับตัวของ Zhongli เลยถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็น full team ฮะเพราะฉะนั้นก็เราไม่จำเป็นต้องเปิดตัวของ Zhongli ก็ได้สำหรับใครที่เล่นเป็นพวก meta หรือว่าทีมหลังๆมานี้เนาะส่วนใครที่ต้องการตัวโล่ปู่ก็ถือว่าน่าเปิดอยู่นะฮะ
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。恐竜とまた。
ก็จบกันเลยนะฮะสำหรับการไกด์เปิดใครดีตัวละคร patch หน้าจันทราที่2เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยเราจะมาสู่คร่าวๆอีกหนึ่งครั้งฮะมีตัวละครไหนน่าสนใจกันบ้างผมบอกนะว่าใน patch นี้เนี่ยจันทรา2ตัวละครทั้ง4ตัวฮะเป็นของที่น่าสนใจทั้งหมดเลยเอาเป็นว่าเพื่อนอวยตัวละครตัวไหนชอบตัวไหนเนี่ยสามารถเลือกเปิดได้เลยฮะอย่างเช่นใครที่อยากได้ตัวละครโล่ Zhongli นะตอนนี้ก็ไม่แย่น่าใช้มากใครอยากได้ฮะตัวละคร sup แปะน้ำ Furina อันนี้ก็ดีมากหรือใครขาด main DPS ก็เลือกได้เลยมีทั้งธาตุไม้แล้วก็ธาตุไฟที่เป็นของ Arlecchino ก็คือดีมากๆทั้งหมดเลยทั้ง4ตัวละครตัวนี้แต่ถ้าเกิดถามว่าผมแนะนำใครหรือว่าเชียร์ใครใครน่าสนใจที่สุดเนี่ยส่วนตัวฮะผมเชียร์อยู่ที่2ตัวละครเนาะตัวละครแรกเลยก็คือตัวของ Furina ฮะ Furina คือมันใช้งานได้ดีมากแม้ว่ามันจะ buff พวกน็อตคลายเนี่ยได้ไม่เต็มที่ก็คือไม่ค่อยคุ้มฮะแต่ว่าตัวละครอื่นๆเมืองอื่นเนี่ย Furina ก็คงใช้งานได้ดีอยู่แล้วก็เป็นธาตุน้ำด้วย sup DPS ได้แปะนงแปะน้ำได้ใช้งานง่ายก็เชียร์ Furina ค่อนข้างน่าสนใจมากในส่วนของ patch นี้ฮะอีกหนึ่งตัวจะเชียร์เป็นตัวละคร DPS gen ใหม่ก็คือตัวของ Nefer เนาะเพราะว่าหลังๆมาเนี่ย monster ใหม่ๆมันก็มักจะต้องเล่น combo จันทาด้วยนั่นการมี DPS gen ใหม่เนี่ยเราจะเคลียร์พวก end game กับมอนใหม่ได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ Nefer เนี่ยก็คือมาเป็นตัวละคร gen ใหม่ด้วยสามารถโจมตีเป็นพวกโง่จันทาได้รัวๆก็แอบเชียร์ฮะไปทาง Nefer เช่นเดียวกันเนาะส่วนตัวของ Arlecchino กับปู่ก็ถือว่าไม่แย่เลยใครจะเปิดก็สามารถเปิดได้ฮะถือว่าน่าสนใจทั้งหมดเลยในส่วนของ patch หน้านี้นะฮะเอาเป็นว่าเพื่อคิดยังไงกับตู้กาชาหรือว่าตัวละครรอบนี้เปิดใครกันบ้างเชียร์ตัวละครตัวไหนตัวละครตัวไหนน่าสนใจก็ ลองมาคอมเมนต์กันได้ทางด้านล่างคลิปนี้เลยฮะ เช่นเคยก่อนจากกันไปขอฝากสปอนเซอร์ Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะ ใครจะไปเติมรอตัวละคร patch หน้าทั้ง 4 ตัวละครนี้ก็ไปจัดไปรอกันได้ผ่านทางร้าน Easy Card เลยฮะ แล้วก็เช่นเคยใครที่ชอบคลิปนี้ฝากรบกวนเพื่อนนะฝากกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย